ของจากทะเลสดๆ ก็ต้องที่นี่เลย ตลาดอ่างศิลา ขับรถจากกรุงเทพไม่ถึง สอง ชั่วโมง จุดแรกเราพามาแวะสะพานปลาอ่างศิลา ที่นี่ก็มีปูกุ้งหมึกไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวเยอะมาก ไข่แมงดาน่ากินจัดไปหนึ่งกล่อง ต่อด้วยไข่ปลาหมึกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ หลังจากเราลองท้องด้วยไข่ปลาหมึกย่างเสร็จ เราก็มาต่อกันที่จุดที่สอง ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา ตลาดนี้คนค่อนข้างเยอะ เนื่องจากจะเป็นจุดแวะซื้อของสดก่อนถึงหาดบางแสน ตลาดที่นี่ก็จะมีของสดขึ้นจากทะเลสดๆใหม่ๆ พร้อมกับบริการปิ้งย่าง สำหรับวันนี้จะหนักเมนูหอยเพราะเป็นคนชอบหอย วันนี้ได้ซื้อหอยแครง หอยแมลงภู่ หอยหวาน หอยนางรม หอยดอง ส่วนเมนูปลาก็จะมีปลาหมึก ปลากระพง ปลากระบอก โดยรวมแล้วราคาของสดที่นี่เมื่อเทียบกับคุณภาพแล้วผมถือว่าโอเคเลยครับ เมื่อเราช้อปปิ้งจนหนำใจแล้ว ก็ถึงเวลากลับไปปรุงอาหารกันครับ วันนี้เนื่องจากเมนูเราเยอะมากจึงเน้นเมนูง่ายๆ รวดเร็ว จานนี้เป็นเมนูฝึกหัดกั้งทอดกระเทียม ส่วนคุณแม่ก็โชว์ฝีมือต้มยำปลากระบอก พร้อมรับประทานครับเมนูของเราทั้งหมดวันนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ